หัวเทียนผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ไม่ได้เอาตัวเก่าใส่นะ นี่ตัวเก่าอยู่นี่ครับเดี๋ยวเจ้าของไม่เอาไปเดี๋ยวเก็บไว้ขายอยู่ ถ่ายเป็นหลักฐานหน่อยเดี๋ยวเจ้าของมีปัญหา จะสตาร์ทหน่อย โอ้ยเครื่องสั่น สตาร์ทเดอร์มีอะไรบนรถนะเพิ่งดูเอาเผานะ ไอ้ตัวนี้ให้ช่างเขาใส่รีเลย์ไดสตาร์ทอีกตัวหนึ่งไฟมันหาย โอ้เถ้าแก่มาเนี่ย แย่มากเลย ยังสั่นอยู่ไม่หายเห็นไหม หัวฉีดทีนี้ เดี๋ยวหัวฉีดสีหัวเนี่ยนะแค่นั้นแหละพอจบหัวเทียนจบอันนี้จบแล้ว ยังสั่นอยู่เนี่ย อย่างนี้ไม่หายครับ อันนี้พื้นฐานหัวเทียนอ่ะมันของพื้นฐาน เราเล่นหัวฉีด ไอ้ช่างเขาเปลี่ยนไอ้ปั๊มติ๊กในกรองในกรองอ่ะไอ้ในถังนะ เอาถังลงก่อนถังไอ้น้ำมันอ่ะ